สวัสดีครับเอ็มนะฮะ ผมมาแล้ววันนี้ เตรียมตัวไป city run ครับ ก็สตาร์ทที่หน้าบ้าน ก็เส้นนี้จะเป็นเส้นในเมืองนะครับก็จะเป็นถนนอัสดางนะครับผมก็จะวิ่ง ยาวไปถึง ไปเส้นถนนริมคูเมืองนะครับ โอเค เดี๋ยวจะเริ่มวิ่งแล้วเดี๋ยวขอวอร์มก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะวิ่ง city run เส้นไปเมืองโคราช โอเคครับตอนนี้ผมก็ วิ่งมาถึง คูเมืองแล้ว ตรงนี้จะเป็นสวนสาธารณะ ริมคูเมืองนครราชสีมานะครับผม ห้างที่จะล่มเลยอ่ะ ตอนนี้ผมวิ่งก็จะ5 โมงเย็นแล้ว สังเกตนะครับต้นไม้ยังค่อนข้างเยอะอยู่ เพราะว่าตกตายแล้ว ปกติผมก็จะมาซ้อมตรงนี้ ตั้งแต่เริ่มวิ่งแรกๆเลยนะ คือมาซ้อมแถวเนี้ย ยาวไปเลย ก็ไปกลับก็ เกือบกิโลครับตรงไป เกือบกิโล ก็วิ่งวนไปวนมาอย่างนี้แหละ 4-5 โลนะฮะ แล้วแต่วัน เดี๋ยววันนี้มาเร็วหน่อย4 โมงเย็นแล้ว โอเค เดี๋ยววิ่งต่อครับ ปุ๊บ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  ตรงนี้ก็จะมี เหมือนเป็นแนวถ้าใช้เรียกจริงๆตรงนี้คือ แนวกำแพงเมืองเก่านะครับผมแต่ตอนนี้ก็เหมือนจำลองขึ้นมาที่เห็นว่า ตรงนี้คือเป็นแนวกำแพงเก่านะ ก็ถ้าอยากเราจะวิ่งแบบว่า ซ้อมซิกแซกหน่อย มีขึ้นบนลงบันไดก็ได้ครับตัวนี้ ก็วิ่งสับกันไปจากวิ่งเรียบๆเมื่อกี้โอเค ช่วงนี้ก็ เหมือนเขากำลังจะเลิกงานนะครับรถยิงเยอะเลย เดี๋ยวผมวิ่งต่อละ ตอนนี้ก็วนไปรอบนึงแล้วครับ ประมาณกิโลครึ่ง เหมือนฝนจะตกเลย แต่ไม่รู้ว่า จะตกไหม ตอนนี้ก็5 โมงนะฮะรถก็เริ่มจะเยอะแล้ว แล้วผมจะวิ่ง ไปสุดทางจนถึง อนุสาวรีย์ย่าโม ก็จะวิ่งรอบย่าโมตรงนั้นแล้วก็ วิ่งกลับมา ตั้งเป้าไว้สัก 6-7 โลพอวันนี้ครับ ก็วิ่งช้าๆเฉยๆครับก็ อารมณ์ชุมเมือง <laughs> แดดดีแดดดีวันนี้แดดดี โอเคครับไปต่อครับโอเคครับ ตอนนี้เขาจะเรียกว่าประตูน้ำครับ หรือถ้าเรียก ภาษาโคราชเนาะคนโคราชก็จะเรียกว่าประตูน้ำหรือจริงๆแล้วเขาจะเรียกว่าประตูคอนแสนนะฮะ คอนเสิร์ต เดี๋ยวผมจะวิ่งข้ามไปฝั่งนู้นนะครับไปประตูชุมพล โอเค ไปต่อไปต่อ โอเค ครับตอนนี้ก็ผมก็มาถึง จุดที่วุ่นวายที่สุดของเมืองโคราชจุดหนึ่ง นั่งอนุบาลครับ เราขวามือ โชคดีคือเขายังไม่เปิดเทอม ปกติถ้าเปิดเทอมนะโอ้โหรถอย่างเยอะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เนี่ยครับ โคราชอาร์แกลเลอรี่ จริงๆ ถ้าตอนกลางคืนเขาจะเปิดไฟด้วยข้างในจะสวยกว่านี้นะ แต่พอดีผมมาวิ่ง เพิ่ง5 โมงเอง โอเคเดี๋ยวผมวิ่งต่อแล้วกัน บ่นตัวเองนิดนึง ผมว่าผมออกเร็วไปว่ะ จริงน่าจะว่าออกสัก6 โมงนะ แดดส่องหน้าเต็มๆเลย โอ้ ช่วงนี้ใครขับรถมาในเมืองก็ระวังหน่อยนะครับก็ ทำถนนอยู่ กูคงวิ่งบ้าเลยตอน5 โมงกว่าวะเนี่ยแดดไม่ยังร้อนเลย ผมมีแต่ผมมาวิ่งคนเดียวหรอมั้ง5 โมง แดดยังส่องหน้าอยู่เลย <laughs> คนดีๆก็คงไม่ทำกันหรอกผมว่า อ่ะซ้อมแดดครับซ้อมแดด ถือว่าซ้อมแดดไปแล้วกัน โอ้ยร้อนแดดส่องหน้ากูเลย ก็เดี๋ยวผมจะวิ่งไป หน้าลานยาโมครับตอนนี้ โอเคแค่นี้แหละร้อนโอเคผมมาถึงหน้าลานยาโมแล้วฮะ ก็วิ่งไป3 กิโลครึ่ง 3.5 นะครับ ยาโม จริงๆผมคงมาวิ่ง6 โมงนะ <laughs> ขอยาโมก่อน ก็จะมีร้านกาแฟเยอะครับตรงนู้นก็จะเป็นคาร์ดตรงนี้ก็จะเป็น อเมซอนฮะ เนี่ยข้างหน้าเขาก็ขังครับ โอเคครับเมื่อกี้เรามาจากประตูบนแสนนี่ก็จะเป็นประตูชุมพลนะฮะ เขาบอกเขาอยากได้เนื้อคู่อยู่โคราชให้มารอบประตูชุมพลนะ แต่ผม ไม่ต้องหาหรอกเพราะเมียผมก็อยู่โคราช โอเคเดี๋ยวนี้เราจะไป ประตูพันล้านกันต่อไอ้ประตูชัยนรงค์กันต่อครับไป ถึงแล้วครับ ห้าแยกวุ่นวายเมืองโคราช แยก ประตูผีครับ ด้านขวาก็โรงหนังครับแล้วก็ครับยุค9 3 90 พาชั่นฮะ ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้ว ประตูชัยนรงค์ครับผม ถ้า คนโคราชก็จะเรียกกันว่าประตูผี นะครับเพราะว่าทำไมถึงเรียกประตูผีนั่นเหรอเพราะว่าสมัยก่อนอะเวลา คน เขาจะเอาศพไปเผาเขาต้องลอดประตูนี้ไปวัด เพราะว่า วัดในเมืองโคราชจะไม่รับเผาศพนะครับในรอบเมืองโคราช เขาจะไม่รับเผาศพเขาต้องไม่เผานอกเขตเมืองเขาก็เลยเรียกประตูนี้ว่าประตูผีหรือประตูชัยนรงค์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อ เดี๋ยวฝนจะตกเลยรีบละเดี๋ยวยังประตูโอเคแค่นี้นะครับ ต่อไปเราก็คือวัดบุญฮะ วัดบุญ ข้ามถนนก่อนแป๊บนึง ซ้ายมือผมนี่ก็คาร์ดนะครับร้านกาแฟประจำผมเลย มากินบ่อย บ่อยที่สุดแล้วแหละคาร์ด ในโคราชนะ มาโคราชมาแวะได้ครับร้านนี้อร่อยมีเบอร์เกอร์ด้วย นี่ครับ โอ้ยเขากำลังตั้งตลาดพอดีเลย ในวัดบูรฮะ ตลาดหน้าบ้านผมเอง ก็เดี๋ยวประตูคนร้ายข้างหน้าจุดเช็คอินเรา วิ่งเสร็จแล้วก็เดินมาหาของกินตรงนี้ต่อ แม้ก็ไม่ได้ออกมาด้วย ผมมาวิ่งนะครับ โอ้ หิวข้าวเลยตอนนี้ วิ่งไปหิวไป เดี๋ยวจุดเช็คอินสุดท้ายเราอยู่ข้างหน้าฮะ รออีกนิดเดียววิ่งเสร็จแล้วค่อยมากิน ไปต่อไปต่อ ถึงแล้วครับ ประตูคนร้าน ข้างหลังผมก็เป็นนายครับอีก ข้างหลังผมก็เป็นประตูคนร้าน รถเขาติดเลย ผมคงไม่วิ่งไปตรงนั้นหรอกผมคงให้ดูว่าตรงนี้เป็นคนร้านจะเลี้ยวซ้าย กลับบ้านผมไป ข้างหลังก็จะเป็น นายวัดบุญเขากำลังตั้งตลาดอยู่เลย หิวข้าวแล้วด้วย เดี๋ยววิ่งจบก่อนแล้วค่อยมากินข้าวโอเคครับต่อครับ โอเคครับก็จบไปแล้วฮะ City run เมืองโคราช เช็คอิน4ประตูเมืองครับก็วันนี้ก็ครบนะฮะระยะที่ได้ก็7กิโลวิ่งเก็บนิดหน่อยนะครับ7กิโลวิ่งเก็บนิดหน่อย ก็ ผมเลือกเวลาวิ่งผิดได้แหละจริงๆเขาควรจะวิ่งสัก6 โมงเย็นมันก็จะได้เห็นแสงไฟเห็นอะไรบ้างเนาะ วันนี้แม่งร้อนเจอแต่กระแดดแล้วก็รถก็ยังเยอะอยู่ ขอไปอาบน้ำไปขอไปกินน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดโอกาสต่อไปได้ถ่ายคลิปตรงไหนอีกหรือได้วิ่ง ตอนกลางคืนเราจะถ่ายคลิปสวยๆมาอีกกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ